ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละคร มีทั้งมาใหม่และเลหลัง เรามาพูดถึงการ์ดที่มาใหม่ก่อน การ์ดที่มาใหม่เธอคือพี่อาร์ตรัน ได้รับการยกเครื่องใหม่อีกแล้ว ซึ่งชื่อก็แบบว่าแอบอ่านยากนิดนึงนะ อีโวแห่งแสง อนันทการอาร์ตรัน ไม่รู้ว่าอ่านถูกไหม เสียงที่ควรออกจริงๆ คือยังไง ไม่รู้เธอ เอาล่ะ เรามาดูความสามารถของพี่อีโวแห่งแสง อนันทการ น่าจะใช่เธอ น่าจะถูกแล้วแหละ มาดูกัน ความสามารถเนี่ย ฉันมองว่ามันคือการยกเครื่องมาจากพี่กรณ์ skill ที่หนึ่งนะ เมื่อเราก่อสร้างสามอาคาร มันจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายมายังตำแหน่งที่ยืนสองครั้ง และมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill โจมตี และการดักจับสองครั้งเหมือนกัน และเมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเอง มันก็จะมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างเนบิวล่าวาซาน อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเนบิวล่ามันคืออะไร บนพื้นที่ทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามนะ ความสามารถของเนบิวล่า เท่าที่ดูนะน่าจะเหมือนกับเกล็ดหิมะนั่นแหละ เมื่อเนบิวล่าถูกสร้างบนพื้นที่ของฝั่งตรงข้าม เมื่อฝั่งตรงข้ามตกที่เนบิวล่า มันก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ skill ของฝั่งตรงข้ามไม่แสดงผล และบังคับจบ turn ส่วน skill ที่สอง ตรงนี้แหละที่ฉันบอกว่ามันเป็นการยกเครื่องมาจากพี่กรณ์ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเอง มันจะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์ ticket สุดแกร่ง และความกลัวในตอนนี้เมื่อก่อสร้างก็จะทำการสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติ ticket สุดแกร่งเนี่ยมันจะเป็นการเคลื่อนย้าย สิบสอง ช่องนะ ถ้าใครเคยเล่นพี่กรณ์ก็จะเข้าใจดีที่มันเป็นท่าวิ่งไปข้างหน้า ถ้าเราเลือกพื้นที่ตรงนั้นปุ๊บ แล้วก่อสร้างมันก็จะเป็นแลนด์มาร์ค ส่วนเอฟเฟกต์ความหวาดกลัวเนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามโดน เขาจะไม่สามารถสร้างโล่ได้สาม turn ซึ่งมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ถ้าโดนเอฟเฟกต์นี้เข้าไป ฉันมองว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ แต่มันจะน่ากลัวกว่าพี่กรณ์ตรงที่ว่ามันมีเนบิวล่านี่แหละ มันเหมือนกับเกล็ดหิมะ มันทำให้ฝั่งตรงข้ามเล่นยาก เรามาดูวิธีการตามหากันเถอะ วิธีการตามหานะ เป็นแบบแพ็กการ์ดสองร้อย เราต้องไปสุ่มหานี่เลยถุงมือแสง A บวกสองอัน จากนั้นก็มาตามหาการ์ด A นะ การ์ด A ก็จะมีตาสัญลักษณ์ เกาะ และคาถาตามหาอย่างละสองอัน เพื่อเอามาแลกเงาอาร์ตรัน S จากนั้นก็มาตามหาพอทัส A บวกอีกห้าอัน เพื่อเอามาแลกเป็นพอทัส S เธอก็สะสมพอทัส S หนึ่งอัน เงาของอาร์ตรัน S ห้าอันนะ ถ้าเธออยากได้พี่แห่งแสง ถ้าเป็นพี่ Evo อาร์ตรันธรรมดาก็ใช้เพียงแค่ S สี่อัน อีเวนต์นี้มีเกต้ามาด้วยนะ เกต้าใช้เท่ากับพี่อาร์ตรันแห่งแสงเลย เงา S ห้าอัน พอทัส S หนึ่งอัน อีเวนต์เนี้ยถ้าให้เชียร์นะคนทำเว้นน่ะ เชียร์เกต้าเธอ คือพี่อาร์ตรันแห่งแสงกับพี่อาร์ตรันอีโวอ่ะ ฉันว่าเอามาเล่นจริงๆนะ มันเล่นได้แต่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย ส่วนหน้านี้มันก็จะมีทาง costume และอัญมณีพิเศษนะ ในอีเวนต์นี้พี่อาร์ตรันแห่งแสงเขาก็มีเธอเป็นอัญมณีพิเศษ recharge เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็ไป combo กับความสามารถของพี่เขานะ วิธีการได้รับคือเราต้องมีตั๋วแลกเปลี่ยนอัญมณีนะ และต้องไปปิด ต้องไปปิดมาด้วยนะ ปิดพี่อาร์ตรันแห่งแสง เธอก็จะได้นี่เลย อัญมณีพิเศษ recharge เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงนะเธอ ทำเป็นเล่นไป หรือไม่อีกในกรณีหนึ่ง เธอก็มีเกต้าตำนานอยู่แล้ว และเธอก็ไปปิดพี่อาร์ตรันแห่งแสงมา เธอก็จะได้ตั๋วแลกเปลี่ยนนะ เธอก็จะสามารถแลกอัญมณีพิเศษได้ ตัวอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีเกต้าคอร์สหนึ่ง ซึ่งเกต้าใช้สี่ใบ อัญมณีของน้องพุดดิ้งในชุดกันฝน เท่ากับเกต้าเลยเธอ วินเทอร์เหมือนกันนะสี่ใบ ของพี่แจวอนก็สี่ใบเหมือนกัน หลังจากเนี้ยก็จะลดลงมาละ อัญมณีของพี่อดูบิดผู้พิพากษา สาม คอร์สพี่อดูบิดสาม คอร์สอดูบิดผู้พิพากษาสาม วิเธอ คอร์สจูนี่สองใบเหรอ น้องเอลิเซ่กาลาสีก็สองใบนะวิเธอ เอวาใช้ใบเดียว คอร์สแอลโลนี่ก็หนึ่งใบ เป็นคอร์สสองด้วย เธอ เริ่มมีความหวั่นไหว เอ๊ะหรือว่าเราจะซื้อคอร์สแอลโลนี่ดี คือคอร์สสองอ่ะมันเป็นทอยหน้าหลังนะ มันช่วยทำให้น้องเล่นง่ายและประหยัดช่องจี้ ราคาที่ขายนะ เรามาดูราคากัน มันก็มีหลายแพ็กเกจให้เธอเลือกซื้อเลย อย่างแรกเลยนะ เป็นเพชร เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร จำกัดการซื้อได้ เก้า ครั้ง ก็เหมาะกับคนที่มีเพชรเยอะ ส่วนอันนี้เนี่ยราคา Android นะ หนึ่งเจ็ดเก้า จำกัดการซื้อ สามสิบ ครั้ง หรือเธอจะใช้ทั้งเพชรทั้งเงินค้าๆกันก็ได้นะ ส่วนอีกแพ็คหนึ่ง ห้าเก้าเก้า เป็นสุ่ม หนึ่งถึงห้า แล้วเธอก็จะได้เพชร หนึ่งพัน มาด้วย ก็คำนวณเอานะว่าแบบไหนประหยัด ก็ฉันคิดว่านะ ถ้าใช้คอร์สสี่อันเนี่ย ก็ซื้อทั้งเงิน ใช้ทั้งเพชร ก็ถือว่าประหยัดเงินบาท คือเพชรเนี่ยมันสามารถหาได้เธอ ใช้เวลาสะสมเดี๋ยวมันก็ได้เธอ ยิ่งช่วงเนี้ยมันแจกเพชรเยอะ แป๊บเดียวก็เก็บเพชรได้ ก็ถ้ามีเพชรเยอะก็ใช้เพชรซื้อก็ได้นะ เธอจะได้มีคอสตูมแบบไม่ต้องเสียเงินเลย เรามาดูการรวมการ์ดกันบ้างเธอ การรวมการ์ดเนี่ยเราใช้วัตถุดิบ A ชนิดเดียวกันรวมนะ โอกาสหุย โอกาสที่จะได้ลูกรัก จี เอ็ม เนี่ย รอบนี้ลูกรัก จี เอ็ม มาน้อยนะ มีเมอร์คิวรีแล้วหนึ่ง มีพี่ยูกะอีกหนึ่ง ที่เหลือเนี่ย อุ๊ย อีกหนึ่งตัว ไอเลอบังก็มา ที่เหลือเนี่ยก็มีหน้าใหม่เป็นไดออนนะ มีโอกาสได้รับ อีโวจูนี่ เบล เจ้าชายหลุย วินเทอร์ คีโอพัตตา และมีโอกาสได้รับเงาอาร์ตรันเอสด้วย ใครสนใจดาร์กเลน สามารถรวมหาได้นะ เอาไปสะสม เปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันว่าโอกาสออกเยอะอยู่ แล้วก็มีภาพพื้นหลังกรอบใหม่มาด้วยนะ ส่วนกิจกรรมกิจกรรมอีเวนต์นี้ง่ายมากเธอ เพียงแค่เธอล็อกอิน เธอก็จะได้รับ หนึ่งพัน เพชร ง่ายๆเลย แค่ล็อกอินให้ครบนะ ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเกมเศรษฐี หนึ่งพัน เพชรเลยนะเธอ ได้ค่อนข้างเยอะเลย เรามาสรุปอีเวนต์นี้กันว่าควรทำไหม คือถ้าเธอจะทำพี่อาร์ตดันแห่งแสงเนี่ย ฉันมองว่าเธอต้องทำอัญมณีด้วย ไม่งั้นมันจะขาด combo ต่อ คือความสามารถของพี่เขาอะมันเป็นแป้นสปริงเธอ ใช้ได้สองครั้งหมดแล้วหมดเลย เพราะฉะนั้นอัญมณี recharge มันค่อนข้างจำเป็น เสริมความถึกให้พี่เขาด้วย เพราะว่าอะไร พี่เขามีการป้องกันในตัว ถ้าเธอใส่หมวกอาร์คชิลนะ ป้องกันสี่ครั้งเลยนะ พร้อมสร้างโล่อีก หรือไม่เธอก็ใส่หมวกที่เพิ่งมาอีเวนท์ที่แล้วก็ได้นะ ถ้ามีคนทำนะ ซึ่งหมวกนั้นเนี่ยเขาจะเอาไปตีบอสกัน ถ้าใครมีก็เอามาใส่ให้พี่เขาได้ ฉันมองว่าพี่เขาเป็นตัวละครระดับกลางๆเธอ คือเล่นสนุกแหละแต่ก็ไม่ได้โหดหวือหวาอย่างเกต้าถ้าต้องการความโหดเนี่ยอีเวนต์นี้เกต้าน่าสนใจนะส่วนพี่อาร์ตดันอีโวพูดถึงในกรณีที่ไม่มีเกต้านะฉันว่ากัดฟันไปต่อปิดเกต้าให้ได้เลยคุ้มกว่าคือพี่เขาถามว่าเล่นได้ไหมได้แต่ถ้าเทียบความโหดนะอย่างที่ฉันบอกเวนนี้เกต้ากินขาด ก็ ถ้าให้เลือกจริงๆอีเวนต์เนี้ยสามารถข้ามไปได้นะถ้ามีเกต้าแล้วจากใจคนที่มีพี่กรณ์เธอฉันว่าในยุคเนี้ย skill การวิ่งแบบเนี้ยมันเล่นยากนะถามว่าถ้ามันโจมตีได้มันโหดไหม โหดเธอคือวิ่งสิบสองช่องอะเธอเลือกได้เลยว่าเธอจะเอาเมืองตรงไหนแพงแค่ไหน และถ้าฝั่งตรงข้ามโดนเอฟเฟกต์หวาดกลัวเขาก็ไม่สามารถสร้างโล่ได้สาม turn แต่เธออย่าลืมว่าตัวละครพื้นที่โหดๆอย่างยอมลา มันจะขัดขาเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเธอคืออย่างน้อยๆเนี่ยมันต้องมีแล้วแหละ ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงมันจะแค่ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เธออย่าไปประมาทติดดีแล้วก็พี่เขาอะมันไม่ชอบความสามารถในการกลับเมืองเช่นเพิ่มค่าผ่านทางคูณสองแล้วกลับเมืองตัวเองหรือไม่ก็ความสามารถเเหาะเหินมันจะไปตีกับความสามารถวิ่งของพี่เขาเธอ เพราะฉะนั้นบางคอมโบที่เธออยากเล่นเนี่ย มันอาจจะมีปัญหา อย่างที่บอกนะพี่อีโวแห่งแสงอนัตการเนี่ยร่างที่สี่สามารถข้ามได้เธอ แต่ถ้าใครชอบความหล่อเหลาของพี่เขาแล้วมือสีเขียวออร่าความสามารถเนบิวล่า หาได้เธอแนะนำ ถ้าชอบความหล่อฉันแนะนำเลยแต่ถ้าเรื่อง skill ก็อย่างที่บอกสามารถข้ามไปก่อนได้คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม